สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube FC ทุกท่านครับ พบกับผมเนตรนภา ดั้มซิ่งครับ นี่ครับ ทีมงานก็ตื่นกันหมดแล้วครับ ทำกับข้าวครับ พร้อมที่จะวิ่งงาน ห้องคนพิการเปล่า นี่ครับ ที่นอนดีครับที่นี่ ลูกรังก็หมด ไปกองหนึ่งนะครับ นี่ครับลูกรังกองนี้หมดไปแล้ว ก็เหลือกองข้างหลังนี่ อีกกองนึงครับ นี่ห้องน้ำ เข้าได้สบายสะดวก ต้อมเอ๋ยใจเย็นยังไม่ตื่นครับ นู่นครับ เจ้ายักษ์เรา ยักษ์เขียวเราก็จอดอยู่นู่นครับหมอบ คู่กับรถไถทอทงนะครับ เหล่าน้อยก็จะอาบน้ำครับ นู่นเจ้าอาม อามน้อยซอยยิกๆนู่นครับ วันนี้ก็กับข้าวก็ป่นปลาทูผัดเครื่องในครับ ก็จอดนอนกันสบายสบายครับ ห้องน้ำ น้ำชงน้ำใช้ สบายสะดวกสบายครับ ที่นอนเป็นร้อยไร่ นี่ก็รถหล่อๆของทีมงานครับ ไปครับ เดี๋ยวไปซื้อของให้ทีมงานกันครับ เจ้ายักษ์เขียวมาที่ไหนฝนตกที่นั่นนะครับ ถึงร้านค้าแล้ว ไปกลับกันครับ ไปหาทีมงานซื้อของครบหมดแล้วครับ ก็ร้านค้าก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ นี่ครับ ไม่ถึง500 เมตรครับ อามน้อย อามน้อย อามใหญ่ยังไม่ตื่น เอาของลงก่อนนะครับ
เครื่องเนาะพี่ เคยได้
เอ๊ะไม่ถ่ายไงเนาะ
ลักท้ายไม่ท้ายไม่เห็นหรอก
ไปดูยอดวิวเขาน้อยมือมีแต่หลักหมื่นเนาะ ที่โพยเนาะชู ถ่ายอยู่ในโคคนก็ดูหน่อยเจอ ให้แต่ลงอ่ะ แกไม่เอาเยอะแล้วแกชูวันละสี่
ไอ้ติ๊กเกอร์
สาม
ปิดหน้ามัน เมื่อคืนเท่าไหร่วะคือขายมัน พัน
ปิดหน้าเลย
2,800พร้อมไอ้ซากุระ ข้างประตูแล้วก็ หน้ากระจกหน้า
หอยซากุไรตรงขอบประตูอ่ะ
เออได้เต็มบานเลยนะ
เออ
เต็มเลย
แต่งนู่นแต่งนี่เฮโร่ตามอีกอยากแต่งอะไร
นี่เดิมๆเนี่ยไอ้มุดจัง
มุดจัง
รถเต็งไอเฮียนมุดอ่ะ
มุดจังเนี่ยมุดแบบ
อาจารย์ บ้ามีชมพูเหรอจะเคยไปเจอไอ้ที่นั่นเยอะโอ้ยเนี่ย
เรื่อยเมื่อบ้าน
เนี่ยโอ้ยจาก
นี่ครับ
หรอ
คือหาอะไรไอ้
บรรยากาศของทีมงานตอนเช้า
มานัด ไหนมาลงคลิป ลงคลิปอะไรถือโทรศัพท์ เออแต่เดียว นี่บอกลงคลิป เดี๋ยวลงคลิปก่อนค่ะ
ลงคลิปนี่ไง
ที่ทอดประตูอ่ะ บอกปองหวังไอ้ปุ๊บ
ตัวได้ข้าวยังไม่สุก
ครับ สำหรับวันนี้
จริง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ